อ่ะขึ้นมาที่พักจ้ะ ใช่ได้เพียงตัวใหญ่มาก เด็กนะคะ ลูกบอสนะ เดี๋ยวขึ้นไปที่พักจ้ะ เออคืนนี้ก็ถึงแล้วเหรอ ขึ้นมานิดเดียวก็ถึงแล้วเหรอ เอาแล้วขึ้นมาแค่เนี้ย แล้วแกก็ต้องลง อ๋อเนี่ยเราขึ้นรถกอล์ฟไปอย่างเงี้ยเหรอ ถึงแล้วนะจ๊ะ เนี่ยเขาขึ้นรถไป โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ ที่พักชื่ออะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออก ไปถ่ายป้ายเอานะคะ มาถึงแล้วจ้า
มาถึงแล้ว
พิมพ์มันนั่นแหละ
คุณมาถึงแล้วนะคะ จอดรถแท็บ เนี่ย ชื่อพักมิโน เดี๋ยวจะไปล็อบบี้ก่อนนะคะ ไปเช็คอิน ไปล็อบบี้ก่อนจ้ะ เฮ้ยสวยอยู่นะวันนี้
เรามาถึงก่อนแล้วเหรอ
เรามาถึงก่อนแล้ว
โทรศัพท์
เช็คอินนะครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอเพื่อนแป๊บ
ยังไม่ครบเลย
คนจองยังไม่มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาคือขับรถเลยขึ้นไปพี่ค่ะมีห้องน้ำให้เข้า
ด้านบนเลยครับขวามือสุด
ขอบคุณค่ะ มาเร็ว ถ้ามาถึงแล้วต้องเช็คอินตรงนั้นก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นห้องพัก ได้ยินเสียงฉันไหม เขาบอกว่าขวามือเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขอบคุณค่ะ นี่น่าจะเป็นจุดกินข้าวนะคะ ห้องน้ำก่อน ไว้ให้นั่งกินนะคะ บรรยากาศ น้องเฟิร์นกับน้องหมี ออมสิน สวยไหม สวยปะ ไม่ใช่หมายถึงฉันอะไม่ใช่วิว
วิวสวย
ทุกคนมาถึงแล้วจ้า เช็คอินเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นที่พักจ้ะ วิวดีเวอร์
ยืดจนติด
นั่งพักเหนื่อย
ติดรูดเองแล้วอ่ะ
พ่อพับไม่ได้
ครับมันแน่นมันแน่นใส่ได้แต่มันแน่น
มันไม่เดือด
แต่ตรงนี้ไม่ยืดเนี่ย
อากาศดีอ่ะ ระวังหักนะนั่งคู่กันนะ
เอามันอย่างนี้นะเอียงนะ เอาลงเอียงเลยนะ
พี่บอก หมายถึงสองคนนี้
มันคือเหล็ก
area ใหญ่ area ใหญ่ area ใหญ่จริงๆนะ
อะไรใหญ่
เออ
ใหญ่ที่สุดแล้วหมายถึงตัวนะ
area ระดับ big ไปดูเด็ก เด็กๆเขาถ่ายรูปนะคะ อากาศดีค่ะพี่น้องเนี่ยต้องขึ้นไปพักข้างบน น่ารักค่ะ
ชอบนั่ง
น่ารัก
อ้าวโน้ตถ่ายหน่อย
เฮ้ยพี่ช่อสวยว่ะ
ชอบถ่ายรูปหน่อย
พี่ช่อสวยไว้
โอเคได้
อ๋อพี่ช่อไปแย่งเด็ก
ต้องหาให้
ไม่ชอบจะถ่ายกับพี่เดฟ
โอ้พี่เดฟร้องเลยว่าช่อแย่งม้า
ป้าไปเลยไม่ต้องหา
ม้ามันตัวเล็กไปไหมครับ
แม่เก๋มาก็มา
ดูท่าคนถ่าย คนถ่ายมันจะท่าเยอะไปไหม โอ๊ย
อ้วนมาถ่ายนี้ก่อนฟอนมาถ่ายนี้เรา
ดูคนถ่ายดิ คนถ่ายท่าเยอะ
ตัวให้พี่หญิงถ่ายให้แล้ว แล้วหญิงถ่าย
ค่ะ
พี่ฟอนดีๆฟอนมองกล้อง
เอากล้องสดหรือกล้องวิดีโอ
เอากล้องธรรมดา
อุ้ยพี่ช่อสวยมากในคลิปอ่ะพี่ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดาราก่อนนะ
ดูลูก
ถ่ายให้ลิซ่าก่อนนะคะเมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับเด็กหน่อยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะต้องเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปห้องพักแล้วนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวขึ้นไปห้องพักเพราะมาถึงเช็คอินประมาณ4 โมงโอ้รถกับไม่ได้ล้าง <laughs> ขออภัยในความไม่ล้างรถนะคะ ไปค่ะ ขึ้นห้องกันจ้ะ ค่ะ มาถึงที่พักก็ประมาณ4 โมงแลงนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะขึ้นไปห้องพักแล้วนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเพราะอากาศตอนนี้ช่วงเวลานี้กำลังดีเย็นๆนะคะครึมๆคือจังแบบว่า ตอน6 โมงเลยเนาะแต่จริงๆแค่4 โมงเองเด้อนะคะ เที่ยวตอนนี้กำลังดีพี่น้องว่าหนาวว่าร้อนเกินไปนะคะ วิวดีมากวิวสวยมาก แต่ว่าเมื่อกี้ข้าจะไปของน้ำในถ่ายรูปอยู่แค่มุมเดียวนะคะ คนอื่นเพิ่นถ่ายเบิดละคุณนะ วิวดีมาก วิวสวยมากนะคะเนี่ยมุมนี้กับบไดไทยนะคะบางที มัวแต่เข้าห้องน้ำอยู่นะคะ คุณนะ วิวถ่ายรูปเยอะมากเวอร์ นะคะ คันมีโอกาสก็มาเที่ยวกันพี่น้องจ้า อันนี้มากับบอสบอมเบย์นะคะบอส support นะคะแล้วก็ดูแล เกือบจะทุกอย่างเลยนะคะ
ก็เราจะได้ตื่น
วิวสวย
แล้วปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวยค่ะมายังไงกันเหรอคะ
น้องแม่งดูลูกดู
รับเด็กข้างทางอะค่ะแบบว่าผู้ใดวันนี้รับขึ้นรถ
ได้เลยค่ะ
แล้วเดินมาทำไมเหรอคะ
เมื่อกี้เอาหลานไปด้วยเพราะว่าหลานตัวใหญ่มากอีดอก
เล่นเกม อ๋อ พูดเพราะจริงนะคะ
ดูหลีสิแก
อุ๊ย
พูดเพอค่ะเพื่อน
โทษทีดีนะเซ็นเซอร์
เราเป็นคนพูดเพอนะ อ่ะขึ้นมาที่พักจ้ะ
อุ้มเด็กใช่ไหมที่เหนื่อยเนี่ย
ใช่เด็กเรียนตัวใหญ่มาก เด็กนะคะลูกบอสนะ เดี๋ยวขึ้นไปที่พักจ้ะ เออคืนนี้ก็ถึงแล้วเหรอ ขึ้นมานิดเดียวก็ถึงแล้วเหรอ เอาแล้วขึ้นมาแค่เนี้ยแล้วแกก็ต้องลง เหรอ อ๋อนี่เราขึ้นรถกอล์ฟไปอย่างเงี้ยเหรอ ถึงแล้วนะจ๊ะ ไม่เนี่ยเขาขึ้นรถไปเนี่ย พี่ช่อกลมกลืนกับต้นไม้พี่มันเขียวไป <laughs> พี่ช่อ อย่ามองพี่ช่อ ค่ะเดี๋ยวรอขึ้นรถแล้วไปห้องพักก่อนนะคะเดี๋ยวรีวิวห้องพักให้ดูจ้า
ก็คือตัดสินใจก่อนเนาะ
ยังไงนะ
ว้าว
เสริมห้องเดียวกันเป็น4 คนไม่ได้
หลังนี้ไม่เสริม
ก็ห้องละสามอยู่แล้วไม่ใช่เหรออ้อม
ยังเคลียร์กันไม่ได้ เพราะว่าจุดตรงบนนี้เป็นโซนของเราหมดเลยเด้อพี่น้อง น้องฟอนเอ้ยแก้มแดงหมดแล้วเหนื่อยเปล่า นะคะ ค่ะนี่แหละค่ะเป็นคลิปรีวิวนะคะสำหรับที่พักของเราวันนี้นะคะจะอยู่3 วัน 2 คืนนะคะพี่น้อง ปังปุริเย่มากนะคะที่พักโซนข้างบนนี้หลายๆห้องจะเป็นของบอสจองไว้หมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตแต่ละมือแต่ละมือให้เบิ่งนะคะวันนี้รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวก่อนจ้ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ